สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสำบายดีกันสุขสุขคนพี่น้องทักทาย เอฟ ซี สุขสุขคนเด้อ คลิปนี้ยายบลมีของ มีของฝากจาก เอฟ ซี น้องปุ๊กกี้ทางต่างประเทศนะคะจากประเทศฝรั่งเศสส่งของมาให้หลาน ส่งของมาให้หลานหลาน อันนี้ โอ้ จะเฉพาะเสื้อผ้าในแกส่งมาสองรอบแล้วมั้ง นี่รอบที่สาม ครั้งที่สาม แล้วก็ วังสงกรานต์สงกรานต์ปีเมื่อกี้นี่เนาะ แล้วก็มาเยี่ยมแล้วก็มีน้ำหอมน้ำหอมมี อ่านาฬิกงนาฬิกา มีนมขนมนมเนยมาฝาก พอฝากลูกฝากหลานพร้อมได้พี่น้องอันเที่ยวนี้ เราบ่ได้มาปีใหม่ เราบ่ได้มาปีใหม่แล้วก็เลย ฝากเสื้อผ้ามาให้หลานเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งว่า แบบแบบใดเนาะเพิ่นฝากมา รีวิวให้เพิ่นจักหน่อยเนี่ย ก็ขอบบุญขอบคุณน้องปุ๊กกี้นะคะที่ อ่าอยู่ทาง ประเทศฝรั่งเศสนะคะเพิ่น ก็ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็คือเปิดร้านนวด
อืม
เปิดร้านนวดนะคะแล้วก็
น่าใช่แล้ว
เปิดร้านนวดนะคะแล้วก็อัน เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้อยากได้คนงานอยู่แต่ว่าก็เดี๋ยวเพิ่นจะคอยทำเรื่องนู่นนี่นั่นอีกเทื่อนึงอหย่างประมาณนี้ล่ะ หั่นล่ะพี่น้อง
เหมือนของบุ๋มเลย เหมือนของหนูเลยอะที่แม่ซื้อให้อะ
อันเบิ่งดูมีหยังแน่ อันเพิ่นก็ส่งมาในราคาที่หลายหลายพันอยู่พี่น้องหลายพันอยู่อันนี้ เออ
โอ้ยชุด
ของอาเปานี่นี่อันนี้ของอาเปา
อืม
ของอาเปาอืมโอ้สวยเท่
เบิ่งในกล่องผมเนี่ย
อืม งามอยู่ ฝากมาให้หลาน
เป็นเซตนะ
ก็ได้ใส่อยู่หลายปีแล้วหลายปีหลายปีอยู่ที่เพิ่นใส่ นี่มันหมักน้นก็ใส่ดีได้ดี
อืมน้นใช้ได้เนี่ย เนี่ย
เออเนี่ยไปให้บักน้นนี่
เนี่ยน้น
ให้ได้อยู่ เบิ่งของของฟังดู
หุยของฟางเลยเนี่ยส่งขึ้นหนูวันนี้ก็ดีใจ
ส่งมันนุ่งบ่ได้ดอกส่งก็จิแม่นเฮาพี่ละนุ่ง <laughs> ขอบคุณน้องปุ๊กกี้มากๆเด้อขอบคุณหลายๆนะคะเนาะเฮ็ดธุรกิจการงานแนวใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะการทำทานการทำบุญ
เนี่ย ว้ายแม่ ว้า
ก็บ่จำเป็นดอกที่จะว่าทำอยู่กับพระหรือกับวัดเนาะเพิ่นก็เออทำทานทำ
ว ของ
อันบุญกับอันคนเพิ่นก็นั่นอยู่ดอกพูดถึงว่าเนาะก็ขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองเฮ็ดหยังก็ทำมาค้าขายทำมาค้าขึ้นขอให้
สุดใจของฟางเลยเนี่ย
มีเงินมีทองเงินทองไหลมาเทมานั่นล่ะพี่น้องให้เราได้
ใจได้หอดยายยน
ร่ำรวยร่ำรวยสิ่งของที่เพิ่นให้มาก็ขอให้ อ่า
กลับไป
ได้ขึ้นกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะสำหรับ
อุ้ยสวยอ่ะ
สำหรับอันน้ำใจของเพิ่นเนาะ
ของปุกกี้คือซื้อให้บุญเนี่ย นี่หนาลากเนี่ย
แม่จักปีบ่จังสินุ่งได้บาดนี้น้องฟัง
เนาะ โอ้ยกระเป๋าไอ้ฟางชอบเลย
ของเพิ่นว่าแบบเคียบขู่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเพิ่นว่าพี่น้อง อืม
ม
ก็ขอบคุณหลายๆแหละแล้วก็ดีดีแล้วก็แบบว่า
ี มี
หลายครั้งแล้วนะที่เราฝากมาให้นี่บ่แม่นว่าครั้งเดียวเด้บ่แม่นแต่ครั้งเดียวเด้ หลายรอบแล้วทุกปี ทุกปีอันนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดนม
ปัจ วันนั้นก็ซื้อปัจจุบันนี่เขาฟังยังกระเป๋ายังใส่ได้อยู่เลย
ว่าสิมาเฮ็ดนมเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดนมอัน อยู่ไทยเดือนใดบ่เพิ่นสิมา
โอ้ยใส่ได้ห่อนบุ๋มด้วยนี่คุณ ตอนนี้หนูใส่ได้เลยแหละ
ใหญ่
ยายก็ใส่เป็นสาวใส่ได้ใส่ได้ไปตลอด
อืม เนี่ยพี่น้องรีวิวของที่เพิ่นเอามาให้เนาะก็ มูลค่ากับหลายบาทของเพิ่นอยู่
อืม
สามสี่พันแล้วบอกอยู่
แต่ละงวดแต่ละงวด
เดี๋ยวจะเช็คเบิ่งเช็คเบิ่งว่ามันมีจักชุด เช็คเบิ่งแล้วก็ได้ได้บอกนะปุกกี้ว่าของอ่ะมันมาครบบ่
หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก
ตามที่
เจ็ด
ได้เพิ่นได้ออเดอร์จ่ายเงินไปบ่
ต้องท้ายต้องท้ายที่ละสุด
เพราะว่า เพราะว่าคนส่งอ่ะเพราะว่าคนส่งอ่ะอยู่เมืองนอก
อืม
คนสั่งอยู่เมืองนอกคนส่งอยู่เมืองไทยจังซี่นะพี่น้อง
คนรับ ถึงอยู่มั้ง
คนคนส่งอ่ะอยู่เมืองไทยคนรับอยู่เมืองไทยจังซี่นะ นั่นแหละ แล้วพี่น้องก็สิประมาณนี้เดี๋ยวยายบลต้องเช็คก่อนเด้อว่ามันตรงตามที่เพิ่นออเดอร์มาบ่
อุ้ยหนูใส่หัวได้